โย เรียกผมว่ากวางก็ได้ หรือที่รู้จักกันในนาม Kwang Hero นั่นแหละนะครับ เอาเอาโย วันนี้มาจอดที่มอสสจอดรอภรรยาที่กำลังขึ้นไปอ่ะไปส่งของอยู่ข้างใน ไม่เป็นไรแล้วผมก็แรปรอได้เพราะลิ้นผมรัวอยากจะโชว์อยากจะรามไม่ต้องปล่อยอะไรให้มันมากซะครามมินวันนี้วันนี้เป็นวันพุธอ่ะวันนี้วันพุธมันเป็นวันที่แสนสุขสนุกสนานอ่ะไม่เป็นลงกรไม่เป็นไรหรอกแค่อยากจะฟัง ก็แค่คุณได้ฟังแล้วผมก็เข้าใจและขอบใจทุกคน โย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  ฮะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ผมอยากจะบอกว่าเป็นวันพุธที่ได้แต่ข่าวอ่าที่ดี แต่บางครั้งมันก็มันไม่เข้าที่เพราะว่าข่าวที่มันเหลือเชื่อที่น้องเขาเชื่อเขาเฉือนเขาตัดร่างกัน อย่างนี้มันไม่ค่อยดี ไม่มีอะไรที่มันมีประโยชน์แล้วก็ต้องทำใจนะครับ ทุกวันนี้สังคมมันแย่ครับ